แค่นั้นเอง
ไม่เพราะว่าประชากรเรามันเยอะมันจะแบ่งแค่เซลล์ไม่ได้คือทุกคนอ่ะคือถ้าคือมันอยู่ทุกคนสมมติว่ามันมี เราแบ่งสามวันหรือเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันค้าทีมห้าแบบเราสมมุติว่าเราเรามีสามสิบคนใช่ไหมมันก็แบ่งได้วันละสี่สี่คนยังไงมันก็พอบวกพี่ม่อนพี่ม่อนนี่ต้องอยู่ทุกวันก็เป็นห้า
ได้ได้อยู่แล้ว
<laughs> พี่ม่อนอะต้องอยู่ทุกวันแต่ว่าพวกหนูแบบว่าอาทิตย์หนึ่งอยู่คนละสองวันจบพี่ม่อนอยู่เจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยเออ
เพราะเราทำเครียดอยู่แล้วเออ ไม่มันทำอย่างไรได้ประโยชน์ได้เดินดิคุณใส่เบอร์โทรคุณเองนะ
อย่างน้อยก็ได้กินเบียร์แล้ววะอะนะ
อ่าคุณบอกว่าคุณใส่เบอร์คุณเองนะคุณจะมีโอกาสลูกค้าจากไลฟ์สดเหมือนที่ รถตู้สีขาวอ่ะ
อืมอืม
ที่ก็จองจองตั๋วเครื่องบินให้คุณ
เขาบิดหนูไปแล้ว ไหนบอกว่าจองตั๋วเครื่องบินโทรไม่รับสายเลยโดนลูกค้าบิดแต่ก็หน้าม้าท่านหนึ่งอ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอย่างน้อยประสบความสำเร็จก่อนต่อให้มันยังไม่สำเร็จผลก็ไม่เป็นไร
<laughs> โอเคอย่างน้อยก็ได้ทำ